สวัสดีครับ พวกเราแกนนำส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ของโรงเรียนทุ่งสง กนส กนส เฮ้ ว่าด้วยกฎกระทรวงของศึกษาธิการ โดยเฉพาะข้อที่หนึ่งวงเล็บสามการพกพาอาวุธ และวัตถุระเบิด สถานศึกษา เหตุการณ์เกิดที่ณโรงเรียนแห่งหนึ่ง นายภาสกร กำลังออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน แต่แล้วนั้น เขา ได้พบกับเหตุการณ์ประหลาดขึ้น มีชายคนหนึ่ง เขาได้ซุ่มมองเขาอยู่ที่หน้าต่างด้วยความโกรธแค้น วันที่สองชายคนนั้นได้เดินเข้ามา และพร้อมข่มขู่นายภาสกร ว่าจะเอาชีวิต และในขณะที่เขาสองคนเดินลงจากบันไดเพื่อจะไปสังสรรค์นั้น ชายคนนั้น ได้ซุ่มดักอยู่ที่ทางริมประตู และแล้ว เขาก็ได้หยิบมีดออกมา และแทงเข้าไปที่ท้องของภาสกรทำให้เป็นลมล้มหมดสติไป เพื่อนๆของเขาเลยเข้ามาช่วย และหามส่งโรงพยาบาลณห้องปกครอง พสนนายสุภฤกษ์กล่อมสุขเป็นครูฝ่ายปกครองของโรงเรียน และนายคนนั้นเขาก็ได้เข้าห้องปกครองและยอมรับสารภาพผิด และขอรับการปรึกษา ครูพสน เลยแนะนำให้ไปขอโทษและไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาล และให้ข้อแนะนำการปฏิบัติตนต่างๆ ณโรงพยาบาล เขาได้หิ้วกระเช้า และของไปเยี่ยม เพื่อนของนายภาสกรเห็นแล้ว ก็มีอารมณ์โกรธและจะชกต่อยนายคนนั้น แต่ครูพสนก็ได้เข้าไปห้ามไว้ และปรับความเข้าใจกัน หลังจากนั้น นายคนนั้น ก็ได้ขอโทษนายภาสกร ที่ได้กระทำทำร้ายนายภาสกรได้รับบาดเจ็บ และต่อไปนี้กันทั้งสองคนก็จะเป็นมิตรภาพและเป็นเพื่อนที่ดีกันตลอดไป
ศักดิ์ศรีสมนามสถาบันเรา งามกระเดื่องเลื่องลือไปไกล ทุ่งสง มีความรักชาติศาสนามหากษัตริย์เคร่งครัดระเบียบวินัยด้วยใจซื่อตรงและมั่นคงชั่วนิจนิรันดร์ น้ำกระเดื่องเลื่องลือไปไกล ทุ่งสง มีความรักชาติศาสนามหากษัตริย์เคร่งครัดระเบียบวินัยด้วยใจซื่อตรงและมั่นคงชั่วนิจนิรันดร์